อ๋ออย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม กวนใจจริงๆเลยจะไปไหนก็ไปให้พ้นเถอะ
ผมมารับคุณไปทานข้าวทุกคนเขารออยู่ เชิญครับ
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่กินไงฮะ ไม่รู้เรื่องหรือไง
แล้วทำไมไม่ทานล่ะ
อย่าเข้ามาใกล้นะ ฉันบอกว่าฉันไม่หิว
ไม่หิว อ๋อคงจะอิ่มทิพย์นะสิถึงจะไม่ทานข้าวเอ๊ะ หรือว่าจะอิ่มลม
ถ้าจะอิ่มอะไรมันก็เรื่องของฉันน่ะนะคุณไม่ต้องมายุ่งหรอก
อืม ผมไม่ยุ่งได้ยังไงล่ะก็ในเมื่อผมเป็นเจ้าบ้านเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกๆคนบนเรือ รวมทั้งตัวคุณด้วย เอาหน้าเพราะว่าเรามาดีกันชั่วคราวก่อนก็แล้วกันนะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยคุยกัน ไอ้เรื่องที่ผมจูบคุณเนี่ยนะ เอ่อแล้วคุยคุยกันที่หลังก็ได้นะครับ ตอนนี้ มีหลายชีวิตเขารอคุณอยู่ แล้วคุณก็รู้ว่ามันเสียมารยาทแค่ไหน
จะแค่ไหนไม่เห็นเกี่ยวกับฉันเลยฉันไม่ได้บอกให้เขาคอยเนี่ย นี่ไม่ต้องมาเซาซีกับฉันได้ไหมฮะโหย จะยุ่งอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยยังไงฉันก็ไม่กินเด็ดขาด
นึกว่าคุณเนี่ย จะเป็นผู้ใหญ่ ผลสุดท้ายก็ ยังทำตัวเป็นคุณหนูอยู่นั่นแหละ เอาละในฐานะที่ผมเป็นผู้การเรือ ผมขอออกคำสั่งให้คุณเนี่ยไปที่ห้องอาหารเดี๋ยวนี้
เสียใจ ฉันไม่ใช่ทหารที่ต้องคอยรับฟังคำสั่งของคุณ
แต่ตอนนี้คุณอาศัยอยู่บนเรือมงกุฎเนี่ยแล้วผมเป็นผู้การ คุณจะเป็นทหารหรือไม่เนี่ยคุณก็ต้องฟังคำสั่งของผม
โอ๊ย ทำไมต้องแค่นี้ไปด้วยนะ คุณหิวใช่ไหมอ่ะ หิวปะ มาต่อยากับฉันเรื่องอะไรฮะ
อืมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ อาหารเรือเนี่ยมีมารยาท เราให้เกียรติสุภาพสตรีเสมอ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ก็ได้ ถ้าคุณไม่ยอมไปที่ห้องอาหารโดยดีแล้วก็ ผมจำเป็นที่จะต้อง ต้องอุ้มคุณไป คุณเลือกเอาคุณพีชานิกา คุณจะเดินไปที่ห้องอาหารดีๆ หรือว่าคุณจะให้ผมอุ้มคุณ
ไม่ต้องมายุ่ง
ก็คุณไม่ยอมไปดีๆ ถูกไหมฮะ มันจำเป็นนะ
ไม่ ฉันไปเองได้ เดินไปได้
เชิญครับ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเชิญ เวท ช่วยตักข้าว
ครับผม นี่วันนี้ทุกคนดีใจกันใหญ่เลยครับที่ได้ทานน้ำพริกฝีมือคุณแม่บ้าน
โอ้โหน้ำพริกป้าเจียมนี่น่าทานจริงๆเลยครับ เป็นบุญป่าเหลือเกินครับป้า
นี่ตำรับบ้านท่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่คราวนี้นะไม่ค่อยจะดีนักนะคะเพราะว่าเครื่องมันไม่ครบค่ะ
พรุ่งนี้ขอซ้ำอีกมื้อนะครับ
อุ้ยได้ค่ะทุกวันทุกมื้อได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่เคยขี้เกียจนะคะเรื่องการทำกับข้าว แต่อ่อนใจกับพวกพลทหารนั่นแหละโอ้ยขี้เกียจปอกกระเทียมเหลือเกินแล้วนับก็ไม่ค่อยจะครบบอกให้ล้างก็ไม่ล้างนะคะ
เออเออที่จริงนี่นะครับเอ่อทหารที่มาทำวันนี้ก็ผ่านการอบรมกันหมดแล้วทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดมีจัดเลี้ยงมากๆนี่ก็คงจะมี ช่วยบ้างนะครับ
ไม่บ้างล่ะค่ะช่วยเยอะเลยแหละ
ก็ของธรรมดาแหละครับ
อืมไอการที่จะเอาผักลงไปผัดแต่ไม่ล้างเลยเนี่ยธรรมดาหรือเปล่าคะคุณต้นเรือ
เออคือถ้าเกิดว่าจัดเลี้ยง เออคือแบบว่าถ้าเกิดว่าจัดเลี้ยงหรือว่ารีบมากๆนี่นะครับมันก็จะมี มีสัตว์ประหลาดแปลกปลอมลงไปบ้างนะครับ เออเออคือหนอนข้าวนะครับหนอนผัก
นี่คุณหนูคุณหนูไม่ทานเลยนะ
เอาความรู้ไม่ใส่ร้าย
หรือว่าจะรอให้ผมป้อนให้
ดูของ
ฉันบอกว่าฉันไม่หิว
ไม่หิวก็ต้องกินนะ คุณหนูอย่าทำตัวเกเรอย่างนี้สินะมาผมจะป้อนให้ ทานเลย ผักนี่อร่อยนะ
ไม่อร่อยเลยครับ
ไม่อยากทานนะคะ
แหมน่าเสียดายนะครับ ไข่ยัดไส้สูตรเรือมกุฎนี่นะครับทำมาพิเศษแล้วนะครับสูตรนี้เพิ่งจะชนะเรือเจ้าพระยามาแบบฉิวเฉียดแบบด้วยภาพกัดกันนิดเดียวครับที่มุมไข่นี่นะครับนี่สั่งมาพิเศษสำหรับคุณหนูเลยนะครับ
เออขอบคุณมากนะคะพลาแต่ว่า ขอเป็นโอกาสหน้าดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าไม่อยากทานนะมันฝืนไม่ได้จริงๆนะคะ ไม่งั้นเป็นพิษเปล่าๆค่ะเป็นพิษนะคะ
โอ้ถ้างั้นก็เสียใจเลยครับ
เออ ถ้าอย่างนั้นขอตัวก่อนนะคะทุกคนเชิญตามสบายนะคะ